สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราพบกันในวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นะคะ กับดิฉันอนุภาสิริรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ ดัชนีตลาดนั้นย่อตัวลงค่ะ มาปิดตลาดอยู่ที่ระดับ 1,456.99 จุด ลดลง 7.70 จุด หรือคิดเป็น 0.53% ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขาย 19,997.26 ล้านบาท ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซต์วันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท JMT Network Services จำกัดมหาชนหรือ JMT ค่ะ ราคาหุ้น JMT ในภาคเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ ก็มีอาการเซค่ะ หลังจากที่รายงานงบการเงินไตรมาสที่ 3/67 ออกมาค่ะ ทั้งนี้ JMT นะคะ ก็ได้รายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 3/67 มีกำไรสุทธินะคะ 429.90 ล้านบาทค่ะ ลดลง 7.8% จากช่วงเดียวกันปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 466.28 ล้านบาทค่ะ ขณะที่บริษัทมีรายได้รวมนะคะ ในไตรมาสนี้นะคะ ไตรมาสที่ 3/67 1,285.2 ล้านบาท ลดลง 22.7 ล้านบาท หรือลดลง 1.7% จากช่วงเดียวกันปีก่อนหน้าค่ะ ส่วนในงวด 9 เดือนแรกนะคะ JMT มีกำไรสุทธิ 1,215.05 ล้านบาทค่ะ ลดลง 17.4% จากช่วงเดียวกันปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 1,470.35 ล้านบาท โดยมีรายได้รวมนะคะ 3,528.7 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 9.9% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้า ซึ่งเนื่องจาก การเพิ่มขึ้นของรายได้ดอกเบี้ยนะคะ และจากเงินกู้ยืมให้กับกิจการร่วมค้า และการจัดเก็บกระแสเงินสดได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะ ได้มีการออกบทวิเคราะห์นะคะถึง JMT ค่ะ โดยระบุนะคะว่ามอง positive ต่อรายงานกำไรสุทธิไตรมาสที่ 3/2024 ของ JMT นะคะ ที่ทำได้ 430 ล้านบาทค่ะ โดยลดลง 8% year on year และเติบโต 17% Q on Q ซึ่งการลดลง year on year มาจากรายได้ที่ต่ำกว่าไตรมาสที่ 3/2023 ตามสภาวะเศรษฐกิจและ gross margin ค่ะ ซึ่งปรับตัวลงตามการเพิ่มค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีกับลูกหนี้ แต่กำไรฟื้นตัว Q on Q หลังเริ่มเห็นผลบวกจากการเร่งรัดดำเนินคดีส่งผลให้ Cash Collection ฟื้นตัวบวก 5% year on year และบวก 7% Q on Q และ ECL ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ คือลดลง 24% year on year และลบ 46% Q on Q โดยปัจจุบันกำไรสุทธิใน 9 เดือน 2024 คิดเป็น 73% บนประมาณการใหม่ของปี 2024 ถึง 2026 ซึ่งฝ่ายวิจัยได้ปรับเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 4% ตามโมเมนตัมธุรกิจรับเก็บหนี้ที่เห็นภาพการฟื้นตัว ด้าน Outlook ไตรมาสที่ 4/2024 คาดเป็นจุดสูงสุดของปี แต่กำไรยังลดลง year on year จาก Gross Margin ซึ่งลดลง year on year ตามปริมาณการดำเนินคดี แต่กำไรฟื้นตัวต่อเนื่อง Q on Q ตาม Cash Collection ซึ่งเป็น Peak Season ของปีค่ะ ทั้งนี้บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะคะ ก็แนะนำ Trading Buy บนราคาเป้าหมายใหม่ปี 2025 นะคะ 22.80 บาทค่ะ อิง Price per Book Value ปี 2025 ที่ 1.2 เท่า ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 1 ปีของ JMT ค่ะ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยนะคะ มองว่ากำไรสุทธิของ JMT ในไตรมาสที่ 3 ที่ออกมา 430 ล้านบาทนะคะ ดีขึ้น Q on Q เป็นผลมาจากค่าใช้จ่ายสำรอง ค่าใช้จ่ายการดำเนินงาน และค่าใช้จ่ายด้านภาษีลดลง ส่วนกำไรที่ลดลง year on year เป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายสำรอง ส่วนกำไรสุทธิในงวด 9 เดือนปี 67 อยู่ที่ 1.2 พันล้านบาท ลดลง 17% คิดเป็น 88% ของประมาณการกำไรเต็มปีของบล. KGI ค่ะ และถึงแม้ว่ากำไรสุทธิในงวด 9 เดือนปี 67 จะคิดเป็น 80% ของประมาณการกำไรเต็มปีของบล. KGI แต่บล. KGI มองว่าแนวโน้มปี 2568 ยังคงท้าทาย และยอดเก็บเงินสดมีโอกาสจะเพิ่มขึ้นได้จำกัด ดังนั้นจึงอยู่ระหว่างการทบทวนประมาณการ และราคาเป้าหมายปี 2068 ค่ะ และปิดท้ายกันนะคะ บริษัทหลักทรัพย์ Trinity นะคะ มองว่า JMT ประกาศกำไรไตรมาสที่ 3/67 ที่ 430 ล้านบาท ดีขึ้น 17% Q on Q ถึงแม้จะยังอ่อนตัว 8% Year on Year ดีกว่าที่คาดไว้ก่อนหน้าเล็กน้อยราว 8% โดยแนวโน้มยอดจัดเก็บดีขึ้น 7% Q on Q และ 5% Year on Year มาอยู่ที่ 1,396 ล้านบาท ใกล้เคียงกับที่คาดไว้ก่อนหน้า โดยมองว่าเป็นผลมาจากปัจจัยด้านฤดูกาลส่วนหนึ่ง เนื่องจากไม่มีวันหยุดยาว เช่นในไตรมาสที่ 2/67 บวกกับแนวโน้มเศรษฐกิจที่ปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยหลังการจัดตั้งรัฐบาล ด้านต้นทุนการให้บริการปรับตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากบริษัทยังคงดำเนินนโยบายการฟ้องคดีเพื่อเร่งให้กับลูกหนี้มาเจรจาชำระหนี้อยู่ ขณะที่ค่าใช้จ่ายด้านการดำเนินงานปรับตัวลงค่อนข้างมาก ราว 23% Q on Q โดยหลักมาจากการลดลงของค่าใช้จ่ายสำรองหนี้หรือ ECL ที่ลดลงถึง 46% Q on Q และ 24% Year on Year โดยคาดว่าจะเป็นผลมาจากยอดจัดเก็บที่ปรับตัวดีขึ้น เข้าใกล้สมมติฐานการจัดเก็บเงินสดที่มีการปรับลดลงมาก่อนหน้าแล้วค่ะ จากการปรับประมาณการทำให้บล. Trinity นะคะ ระบุว่าได้ปรับลดราคาเป้าหมายปี 2568 ขึ้นเล็กน้อยนะคะเป็น 18 บาท อิง Price per book value 0.9 เท่า ด้วยราคาหุ้นปัจจุบันที่ปรับตัวขึ้นสะท้อนปัจจัยบวก จากผลประกอบการที่มีแนวโน้มดีขึ้นไปบางส่วนแล้วทำให้ยังคงแนะนำถือ โดยอาจจะมีการปรับราคาเป้าหมายและคำแนะนำได้ หากเห็นการฟื้นตัวของกำไรที่ชัดเจนกว่านี้ โดยเฉพาะแนวโน้มของ ROE ที่ลุ้นให้เห็นภาพการฟื้นตัวไปอยู่ในระดับ Double Digit ค่ะ สำหรับหุ้น JMT นะคะก็ปิดการซื้อขายในภาคเช้าที่ผ่านมาที่ 18 บาท 90 สตางค์ค่ะ ลดลง 1 บาท 10 สตางค์หรือว่าคิดเป็น 5.50% มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 601 ล้านบาทค่ะ และนี่คือหุ้นเด่นหุ้นร้อนนะคะ ที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในภาคเช้าวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะคะ แล้วก็ยังติดตามได้ที่ช่องทาง Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram Threads TikTok นะคะรวมไปถึงการรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณค่ะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ